สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พามาขุดเห็ดโคนใหญ่ครับนี่ครับ จัดไปอีกหนึ่งแปลงครับนี่ครับดูดอกครับ ดูครับ
มันโดน
ดูดอกครับเพื่อนๆ เอาไฟนั่น นี่ครับโอ้โห อาปากกากับบานครับโดนฝนครับ ไปครับเดี๋ยวให้จานล่างคุณเลยครับ ดูครับโอ้โห พอได้เลยครับแปลงนี้ครับ ดูดอกนะครับดอกเบลเลอร์เลยครับ
ไม่รู้ว่าดอกมันบานแล้ว
นี่ดูครับเพื่อนๆดูครับดูขึ้นครับ ไล่ไปครับ นี่ดอกตูมครับ นี่ครับมันโดนฝนครับ อาปากกาบานครับแต่มันก็
ยังแข็งอยู่
ใบมันจะแตกนี้ครับ
ยังแข็งอยู่
เดี๋ยวให้จานหลังโชว์ดอกครับดอกแข็งๆนี่ครับสวยครับ นี่ครับดูดอกครับ เห็ดโคนใหญ่ครับเพื่อนๆนี่ครับดูดอกนี่ครับโอ้โหเบลอครับ โอ้โหครับดูดอกให้จานล่างเทียบมือครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ เนี่ยฝนตก ฝนตกทุกวันเลยครับประมาณบ่ายสองบ่ายสามตกครับเนี่ย เห็ดมันโดนฝนครับ เห็ดเห็ดมันก็เลยแบบก้านใบมันจะแตกๆอย่างนี้ครับ ดูครับกำลังโผล่ครับ ดอกน้อยๆครับ เนี่ย กำลังโผล่ก็มีครับ เห็ดอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ เห็ดโคน เนี่ยดูดอกนี้ครับดอกเบลเลอร์ครับ เหนื่อยแต่คุ้มครับนี่ก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ เดิน ขึ้นมาตั้งแต่ สองทุ่มครับเดินสองชั่วโมงกว่าแล้วครับ เบาใหญ่ครับเบาใหญ่ครับ เบานี้ แปลงนี้ก็น่า เยอะครับ นี่ครับดูครับเพื่อนๆ ถ้าไม่โดนฝนนี่สวยเลยครับ เห็นดอกตูมนี้ แค่ไม่ลึกครับมันบานแล้วครับแค่แบบ ปีหน้าไม่ได้ขึ้นใหม่ครับ แทบมองไม่เห็นอะไรครับ เหนื่อยแต่คุ้มครับ สองชั่วโมงกว่ากับสามชั่วโมงครับ เดินนะครับ อันดอกนี้ก็ไม่แข็งแต่ก็ลืม
เนี่ย
นู่นนะสองดอก ดูดอกใหญ่นี่ครับ เลื่อครับ
แค่ไม่ลึกนะ
ลึกปะ
ไม่ลึกหรอก
แค่ไม่ลึกครับ
แค่
ปีหน้าไม่ได้ขึ้นใหม่ครับ
กำลังจะชวนพี่เกียงกลับบ้านง่วงแล้ว
เนี่ยดูพวกดอกตูมมันโดนฝนมันเสียครับ
กินตัวเอง
มันกินตัวเองใช่ไหมครับ
เสียดาย
ตัวเล็ก
ดู เอาไปก็ไม่ได้อืม
เนี่ยเพื่อนๆดูครับมันกินตัวเองครับเนี่ย โดนฝนด้วยแล้วนี่ครับพวก พวกมันขึ้นกินครับ เข้าตาย นี่ครับ ดอกตูมครับ ทำไมลึกเนี่ย
ไม่รู้การมาหัก พงงัดไม่ลึก
การหักครับ
เอาแค่สองดอกพออันเนี้ย
อืม อันนี้ปล่อย
อืม
อันนี้มันกินตัวเขาไม่เอาครับ ครับเดี๋ยวดอกนึงครับดอกใหญ่ครับ ดูได้ครับสองกองครับ ครับหมดแล้วครับดูครับได้ครับ ดูกองครับ สวยเลยครับเพื่อนๆนี่ครับให้อาจารย์หลังโชว์ครับ
แกตกตรงนี้
นี่ครับดูครับ นี่ครับหมดแล้วครับได้สองเบ้าใหญ่แล้วครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้ผมกับจานหลังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆทุกคน นี่ครับมืดเลยครับ สี่ทุ่มกว่ากับห้าทุ่มครับ